ข้าแต่พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ วันนี้ข้าพเจ้ามาหาพระองค์ด้วยใจถ่อมสุภาพ และความปรารถนาอย่างแรงกล้า ที่จะเป็นภาชนะของพระพร ไม่ใช่แค่รับพระพรเพื่อข้าพเจ้าเอง แต่เพื่อถวายคืนสู่พระองค์อย่างสุดใจ ข้าแต่พระเจ้า พระองค์คือเจ้าของแผ่นดินนี้ ทรัพย์สมบัติเงินทองความสามารถ โอกาสและการเจริญรุ่งเรือง ทั้งหมดมาจากพระองค์ พระองค์ตรัสว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงเปิดฟ้าสวรรค์ ซึ่งเป็นคลังอันอุดมสมบูรณ์ของพระองค์ เฉลยธรรมบัญญัติ 28:12 ข้าพเจ้ายืนอยู่บนพระสัญญานี้เดี๋ยวนี้ ขอเปิดฟ้าสวรรค์เหนือข้าพเจ้า ขอเปิดคลังแห่งโอกาสเปิดประตูการงาน เปิดเส้นทางธุรกิจที่ตรงกับพระทัยของพระองค์ เพราะพระเจ้าทรงเป็นผู้ประทานฤทธิ์ให้ข้าพเจ้าสร้างความมั่งคั่ง เฉลยธรรมบัญญัติ 88 พระเจ้าข้า ขอฤทธิเดชจากฟ้าสวรรค์ ไม่ใช่แค่ไอเดียทางโลก ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นนักกลยุทธ์ ทางการเงินของข้าพเจ้า ทรงนำข้าพเจ้าไปสู่ช่องทาง แห่งพระพรที่ไม่มีใครปิดได้ เปิดประตูธุรกิจใหม่ที่จะยืนอยู่บนความสัตย์ซื่อ เปิดการงานที่มีค่าตอบแทนที่ดีแก่ลูกของพระองค์ เปิดช่องทางการเงินที่มาจากการทรงนำ ไม่ใช่จากความพยายามของมนุษย์ ขอพระองค์ประทานความโปรดปรานจากฟ้าสวรรค์ ขอประทานความโปรดปรานในสายตาของลูกค้าผู้ร่วมงาน หุ้นส่วน ขอประตูที่ถูกปิดมาเนิ่นนานจงเปิด ประตูที่ข้าพเจ้าเคยเคาะแล้วไม่มีใครตอบ จงเปิดเดี๋ยวนี้ในนามพระเยซูคริสต์ พระเจ้าข้า เมื่อพระองค์ทรงให้ความเจริญรุ่งเรือง ข้าพเจ้าขอถวายแด่พระองค์อย่างสุดใจสุดกำลัง ข้าพเจ้าขอเป็นภาชนะของพระพร เพื่อจะเป็นพรปฐมกาล 12:2 ในพระนามพระเยซูคริสต์ผู้เปิดประตูและไม่มีใครปิดได้ ข้าพเจ้าประกาศว่าปีนี้ฤดูกาลนี้เดือนนี้ ข้าพเจ้าจะเห็นประตูเปิดออกอย่างอัศจรรย์ และพระพรของพระเจ้าจะไหลมาสู่ข้าพเจ้า เพื่อจะไหลผ่านข้าพเจ้าไปสู่อาณาจักรพระองค์ ขอบพระคุณพระเจ้าในพระนามพระเยซู อาเมน